สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าฟินส์วันละหน้า วันนี้เราจะพาไปดูว่าฟินแลนด์ประเทศเล็กๆในยุโรปเหนือที่มักจะติดอันดับต้นๆของโลกในด้านคุณภาพชีวิตนั้น เขามีระบบเศรษฐกิจแบบไหนกันแน่ ทำไมถึงรวยและเท่าเทียมได้ในเวลาเดียวกัน เราไปหาคำตอบนี้ด้วยกันเลยค่ะ เศรษฐกิจฟินแลนด์คือระบบตลาดเสรี แต่ไม่สุดโต่ง เริ่มจากพื้นฐานก่อน ฟินแลนด์ใช้ระบบเศรษฐกิจตลาดเสรี หรือ Market Economy คือเอกชนสามารถลงทุนผลิตสินค้าหรือบริการและแข่งขันได้อย่างอิสระเสรี รัฐบาลไม่ควบคุมราคาหรือผลิตเองทุกอย่างแบบเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ เช่นคอมมิวนิสต์ แต่ฟินแลนด์ก็ไม่ใช่ทุนนิยมเสรีแบบอเมริกา ตรงที่เขามีการควบคุมและแทรกแซงโดยรัฐบาลบางจุดเพื่อสร้างความเท่าเทียม ตัวอย่างเช่น รัฐอาจให้เงินสนับสนุนกับธุรกิจเล็กๆในชนบท หรือคุมราคาบริการสาธารณะไม่ให้แพงเกินไป รัฐสวัสดิการหัวใจของระบบนี้ สิ่งที่ทำให้ฟินแลนด์ไม่เหมือนใคร ก็คือเขามีระบบรัฐสวัสดิการที่เข้มแข็งมาก รัฐให้บริการพื้นฐานกับประชาชนโดยไม่หวังผลกำไร เช่น การศึกษาฟรีถึงระดับมหาวิทยาลัย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียน การรักษาพยาบาลอาจจะส่งผลถูกหรือฟรีสำหรับทุกคน เงินบำนาญ สวัสดิการคนชรา เงินอุดหนุนครอบครัวและเด็ก เงินช่วยเหลือคนว่างงานและฝึกอบรมอาชีพใหม่ ทั้งหมดนี้ทำให้แม้แต่คนไม่มีรายได้สูง ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญระบบเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ฟินแลนด์ล้มละลายเลย ตรงกันข้าม พวกเขาใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลไม่ได้ทำทุกอย่าง เอกชนยังคงเป็นพระเอกในหลายด้าน อย่าเข้าใจผิดว่าฟินแลนด์คือรัฐที่ควบคุมทุกอย่าง ในความจริงแล้ว ภาคเอกชนมีบทบาทสำคัญในชีวิต ในเศรษฐกิจ เช่น ธุรกิจเทคโนโลยี เช่น โนเกีย บริษัทสตาร์ทอัพด้าน AI เกม พลังงานสะอาด บริษัทข้ามชาติที่มาลงทุน เช่น อุตสาหกรรมไบโอเทค พลังงาน และแต่รัฐบาลจะคอยทำหน้าที่วางกรอบ กำกับและสนับสนุน เช่น ให้เงินทุนวิจัย สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ออกนโยบายภาษีที่เอื้อต่อธุรกิจให้ยั่งยืน รัฐสวัสดิการ ภาษีสูงจริง แต่คุ้ม คำถามที่คนมักสงสัยคือ แล้วเอาเงินจากไหนมาจ่าย คำตอบคือภาษีค่ะ ฟินแลนด์เก็บภาษีในอัตราที่ค่อนข้างสูง รายได้ส่วนบุคคล Income Tax สูงสุดเกือบ 50% สำหรับผู้ที่มีรายได้สูง VAT หรือภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 24% ภาษีนิติบุคคลก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางถึงสูง แต่อย่าลืมนะคะว่าคนฟินแลนด์จ่ายภาษีอย่างเต็มใจ เพราะเขาเห็นว่าภาษีที่จ่ายไปได้กลับคืนมาในรูปแบบของบริการที่มีคุณภาพสูงจริงๆ การทำงานร่วมกันระหว่างรัฐ นายจ้างและลูกจ้าง อีกหนึ่งจุดเด่นคือ ระบบการเจรจา 3 ฝ่าย เช่น ประกอบด้วย รัฐบาล นายจ้าง สหภาพแรงงาน ทั้ง 3 ฝ่ายนี้จะร่วมกันกำหนดนโยบายด้านค่าจ้าง สวัสดิการแรงงาน ทำให้เกิดความมั่นคงและความพึงพอใจ ทั้งในด้านตลาดแรงงานและภาคธุรกิจ และในฟินแลนด์สหภาพแรงงานไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้กับนายจ้าง แต่เป็นคู่เจรจาที่ร่วมกันพัฒนาสังคม การเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจโลก ฟินแลนด์เป็นสมาชิกสหภาพยุโรป และได้ใช้เงินยูโร ทำให้สามารถค้าขายกับประเทศในยุโรปได้ง่ายมาก ส่งออกหลักของฟินแลนด์ เช่น สินค้าเทคโนโลยี ไม้แปรรูปเยื่อกระดาษ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสะอาด ซอฟต์แวร์และเกม อย่างเช่น Rovio ผู้สร้าง Angry Birds การเปิดรับต่างชาติผสมกับความสามารถของคนในประเทศ ทำให้ฟินแลนด์มีเศรษฐกิจที่ทั้งแข่งขันได้และมีมนุษยธรรม เศรษฐกิจฟินแลนด์สมดุลระหว่างตลาดเสรีและความเป็นธรรม สรุปง่ายๆคือฟินแลนด์มีระบบเศรษฐกิจที่ผสมผสานระหว่างกลไกตลาดที่มีประสิทธิภาพกับบทบาทของรัฐที่สร้างความเท่าเทียม พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับอุตสาหการ ขออภัยค่ะ พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับอุดมการณ์ในได้สุดโต่ง แต่เลือกใช้สิ่งที่ work จริงๆ เพื่อสร้างสังคมที่ทั้งเจริญและน่าอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเศรษฐกิจของฟินแลนด์ได้มากขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ ได้โปรดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเล่าฟินส์คนละ ช่องเล่าฟินส์วันละหน้า ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ